เหรอ
Hello there.
อุ้ยอิว อีมิกะเกมส์เดี๋ยวนี้ฉันเข้าถูกเกมไหมเนี่ยทำไมเกมดูมันจังอะ อ้าว แล้วเริ่มอย่างนี้เลยเหรอเท่าที่จำได้ช่วงต้นมันจะประมาณว่าใครๆแต่ก็มีความทรงจำที่อยากย้อนกลับไปกันทั้งนั้นอะไรงั้นอะทางตำรวจกำลังตามหาเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่ได้กลับบ้านจากการเดินเล่นเราอยู่ในที่ที่อะไรไม่รู้อะเราต้องมาตามหาเด็กที่หายไปอะเพราะว่ามีคนแปลกๆลักพาตัวเด็กใช่ไหมแบบคำเกริ่นเกมประมาณเนี้ยเท่านี้ก็ได้แล้วปะ เชี่ย เฮ้ยเราสร้างอุปกรณ์ย้อนเวลาได้ เฮ้ย <laughs> เอาหน้าจุ่มประตูแล้วเหมือนเอาหน้าจุ่มประตู Nether ในเกม Minecraft อะไรประมาณนั้นเลย เฮ้ย โอ้โหแล้ว achievement ขึ้นว่าคุณได้ผ่านประตูมาสู่ในอีกโลกหนึ่งแล้วอะไรเนี่ยไม่ปิดประตูแล้วไม่เป็นไรหรอก เปิดประตูนี่กดประตูกลับไปอีกรอบหนึ่ง วะ เอ๊ะ โอ้ยเด็กเปรตที่ไหนของเราวะน่ะ <laughs> เฮนรี่ลองไปที่รอบๆนะรอบๆบ้านนะมีเด็กที่หายไปอยู่ในสวนใกล้ๆนี้เราต้องการหลักฐาน accept ดิรับทราบเรามากลายเป็นเฮนรี่เหรออะไรวะเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ย อะไรอ่ะ นี่ตำรวจเปิดประตูเดี๋ยวนี้ อ้าวไอ้เราเข้าหลังบ้านได้ด้วยเหรอจะดีเหรอเขาบอกให้เราลองมองรอบๆนั่นอะไรอ่ะอุ้ยมันจะมีอะไรให้เก็บแฮะ ไม่เป็นไรนายมีชั้นปกป้องอยู่พวกนายมีชั้นปกป้องอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
MOLLY เอ๊ะ
อุ้ย ผีไม่มาอยู่จริงโอเค ขอบใจมะไม่ต้องบอกก็ได้เกมผีมันก็แค่ เกมอะนะ เชี่ยมันไม่มี jump scare มาตั้งแต่เริ่มเกมอะนะ
Hello there.
อ๋อแกนี่เองฉันอุตส่าห์ดักด้วยกันเดินถอยหลังเมื่อกี้เนี้ยอุตส่าห์เดินถอยหลังแบบเนี้ย <laughs> มันดักอ่ะมันดักกลับอีกทีนึงอ่ะ กินให้มันจบๆไม่ใช่ เพื่อนเยอะเลยนะครับไม่ใช่เพื่อนแกเห็นมันเป็นเพื่อนเหรอหน้าตาเหมือนฉันมากเลยอะแปะโอ้ยอะไรครับเนี่ยผมว่าผมเจออะไรสักอย่างแล้วจากตำรวจเฮนรี่แอนเดอร์สันเขาถูกส่งไปสำรวจพื้นที่รอบๆสวนแต่ว่าระหว่างที่กำลังทำงานอยู่เขาได้หยุดการติดต่อชิบหายแล้วเราตายเลยไหนใครบอกว่ามันเป็นเพื่อนฉันวะมาพูดใหม่ดิ Your nightmare is reality ฝันร้ายก็คือความเป็นจริงตอนที่เรามาที่เนี่ยคนที่อยู่บ้านชื่อฟิลอ๋อ
MOLLY เอ๊ะ
ฉากมันตัดไปที่อีกคนนึงให้เห็นมุมมองของจ่าเฮนรี่ ไฟฉายอยู่ไหนไฟฉายมาเอาไฟฉายมาเอาไฟฉายมา มันลกขึ้นนะปกติไม่ใช่แบบนี้นี่ เออว่ะปกติไม่ใช่แบบนี้นี่ ปิดประตู เอ๊ะอะไรอะ Open two time เปิดสองรอบ ไปหนึ่งโดนประตู body block เจีย ต้องสั่งสถาปนิกยังไงถึงจะได้บ้านแบบนี้เนี่ย เชี่ย เป็นวีแบบไหนอะเข้ามาดูครั้งแรกอุ้ยมาทุกคนบอกให้เขาฟังเร็วว่าเป็นวีที่ไม่ค่อยกลัวผีเนี่ยเป็นไงเดินฉ่ำเลยเดินเดินจิ้มจ้ำจ้ำจ้ำ โอ้โห วีที่ไม่กลัว มายาโชว์มายากลนี่ทุกคนดูนะ3 2 1นี่เป็นวีที่ไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่ มันคือชิ้นส่วนอะไรอ่ะหมีแน่เลยเฮ้ยพวกนายช่วยหาหน่อยดิหมีอยู่ไหนชิ้นส่วนหมาปอมอยู่นั่นน่ะหมีอยู่ในป่าโอ้โหขอบใจ มีเป็นประโยชน์สุดๆ มันเป็นไม่เห็นดีกว่าถามว่าผีกด sub มาหรือยังกด sub มาหรือยัง กด sub มาหรือยัง เฮ้ยเปิดประตูมากด sub ยังไปไหนโอ้ยโหยมันบิดมันไม่ยอมกด sub ฉัน เราต้องการ crowbar เพื่อเปิดประตู crowbar ด้วย อ๋อ objective เยอะเกินมา อ๋อ ตายแน่น่ารักเขียวน่ารักเหรอ น่ารักเหรอ crowbar crowbar คือที่มัวแต่หาตรงนี้ก็เพราะว่าไม่อยากเดินไปตรงนั้นนั่นแหละนะกำลังถ่วงเวลาอยู่ crowbar crowbar อาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อะไรเนี่ย หวัดดี ขอหยิบ crowbar หน่อยนะ crowbar อาจารย์ที่ท่านประทาน ความรู้มาให้ เอเซ ไม่รู้มาก่อนว่าทำแบบนี้ได้ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหวะอุ้ยอิว หยิบตังค์ได้ไหมอันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหมันมีเล่นกล้องด้วยอะพวกนายอะไรฉันเกลียดกล้องอ่ะเราต้องถ่ายรูปของสถานที่พวกนี้เราต้องออกไปข้างนอกบ้านด้วยใช่ไหมถ้ามีสุสานอย่างนี้กด C เพื่อถ่ายรูป มุมนี้ปะใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้ นี่ตรงนี้เป๊ะ
หลังจากนั้น MOLLY ก็ได้พยายามที่จะตามหาที่ถ่ายรูปภาพอีกรูปอย่างขยันแข็งขัน จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปถึง 10 นาที
แต่ว่ามันไม่ได้ผิดที่เกมแต่มันผิดที่ฉันเนี่ยฉันต้องทุบตัวเองแน่เลยว่ะพอกันทีเกมผีโอ้ยปวดหัวปวดหัวไหนดูซิหน้าบ้านนะมันจะมีประตูอยู่อ่ะอ่ะจริงเหรออ่ะ หน้าบ้านใช่ไหมนี่หน้าบ้านมีประตูเหรอหน้าอะไรอ่ะถังขยะ ไหนเธอ ประตูไหน อ้า เกมมันเพิ่ง spawn ประตูให้ตอนสมัยพูดเมื่อกี้เลยเว้ยเนี่ยตรงรั้วประตูมัน spawn ให้เลยเว้ย ที่ผ่านมาฉันไม่เห็น เกมไม่ bug เธอที่ละ bug อะ <laughs> สมองฉัน bug ขอโทษได้ไหมอะ แก๊งหมาปอมนายดูไลฟ์พระเจ้าก็เหนื่อยหน่อยนะ <laughs> ดูไลฟ์พระเจ้าก็เหนื่อยหน่อยนะ